Pannawit แหล่งสถิตเหล่าวิชา มุ่งพัฒนาปัญญาเยาวชน เพื่อสังคมก้าวหน้าด้วยคุณค่าตน เราคน
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับครูเอ็มนะครับในวิชาวิทยาการวิทยาการคำนวณเหมือนเดิมนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป
ยึดมั่นประจำใจ
.ห้า นะครับวันนี้นะครับ ครูอยากให้นักเรียนนะครับไปหยิบหนังสือนะครับกันมาก่อนนะครับหนังสือนะครับวิชาเทคโนโลยีนะครับชั้นป .ห้า นะครับหน้าตาหนังสือจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนทุกคนหยิบมานะครับแล้วครูมีงานนะครับให้เราทำนะครับในหนังสือนะในบทที่หนึ่งนะครับเรื่องศิลปะนะครับศิลปะการวาดภาพนะครับเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับโดยตามคลิปที่ครู นะครับและมีจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับครูบอกจุดประสงค์ของเราไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับส่งกลับมาให้ครูประจำชั้นหรือจะส่งกลับมาในระบบสกูไบก็ได้ นะครับ ครูอยากให้นักเรียนนะครับไปรับชมคลิปและทำไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีไปครับเชิญครับ
อ่านะครับ เมื่อนักเรียนนะครับหยิบหนังสือ ของป .ห้า ขึ้นมาแล้วนะครับ นักเรียนเข้ามาดูบทที่หนึ่งได้เลยนะครับ เรื่องตุ๊กตาแม่ลูกดกนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับสำหรับบทนี้นะครับ คือนักเรียนนะครับ เขียนรหัสลำลอง เพื่อแสดงขั้นตอนแก้ปัญหาหรือการทำงาน นะครับอ่ะมาดูใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กัน นะครับใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาบอกว่าศิลปะตามคำบอกนะครับอ่าคำชี้แจงคือให้นักเรียนนะครับ ระบายสีวาดรูปตามเงื่อนไขและตอบคำถามต่อไปนี้ นะครับหนึ่งนะครับเขาบอกเลยให้ระบายสีในช่องด้านล่างให้เป็นตัว E ตัว E เออนักเรียนจะระบายยังไงให้มันเป็นตัว E นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ครูระบายยังไง นะครับ ให้เป็นลักษณะของตัว E เนาะ นะครับตัว E ระบายหนึ่งช่อง นะครับระบายสองช่อง ระบายสามช่อง อ่า ตัว E นะครับตัว E ตัว E เหมือนยังเหมือนตัว E ยังอ่าลองลากเส้นตามจุดดู นะครับตัว E มีขีดตรงกลางนิดนึงเห็นไหม อ่าตัว E เห็นไหมครับครูได้ตัว E แล้วนะครับ อ่ะต่อมาครับทีนี้เรามาดูเขามีการบอกในข้อสอง ระบายสีตามช่องที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เขามีการกำหนดเอ่ออัลกอริทึมมาหรือ coding มาให้เรานะครับเขาบอกว่า บี หนึ่ง นักเรียนเห็นไหมครับจะมีตัวแถวล่างจะเป็นสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษคือ A B C D E และเป็น คอลัมน์ก็คือเป็นด้านเลขนะครับเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเขาบอก บี หนึ่ง อ่าแปลว่านักเรียนต้องระบายที่ช่อง บี หนึ่ง เห็นไหมครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง อ่าระบายแล้ว ต่อมาครับ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง อ่าระบาย บี หนึ่งแล้ว บี สอง บี สาม บี สอง บี สาม อ่า ซี สาม C กับสามนะครับ C กับสาม C สาม บี สี่ อ่า บี สี่ แล้ว บี สี่ บี ห้า อ่า บี ห้าครับ อะไรอีก ซี ห้า และ บี ห้า นักเรียนได้เป็นรูปตัวอะไรครับ ตอบคือตัว E เห็นไหม ได้เหมือนครูไหมครับ เนาะอ่าเห็นไหม นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในใบงานถัดไป นะครับดูใบงานถัดไป ปึ๊บ อ่าเขาบอกว่าข้อสามนะครับถ้านักเรียนต้องการให้เพื่อนระบายสีตามรูปต่อไปนี้นะครับ นักเรียนควรจะใส่คำสั่งที่จะบอกให้เพื่อนระบายสีคือ อ่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าตัวอัลกอริทึมเขาเขียนว่าอะไรบ้างนะครับนักเรียนต้องใส่อะไรบ้างครับ เออลองใส่ดูสิ อืม อ่าดูนะครับ มีอะไรบ้างครับ บี สอง เห็นไหมครับ บี สอง มีอะไรอีก บี สาม มีไหมครับ บี สี่ เห็นไหม ซี สี่ ดี สอง D ดี สาม และ ดี สี่ นะครับ เนาะ เห็นไหมครับ เมื่อนักเรียนระบายแจ้งว่าให้เพื่อนระบายสีตามช่องที่นักเรียนกำหนด นะครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับเห็นไหมครับ บี สอง ตรงไหมครับ บี สาม ตรงไหมครับ บี สี่ ตรงไหม ซี สี่ บี สอง บี สาม และ บี สี่ ได้ตรงไหมครับ อ่า นะครับ ได้ตรงกันไหม อ่าต่อมาครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะครับ ให้วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านขนาดสองหน่วย โดยใช้ โดยให้ผ่านจุด A นะครับอ่ะเขามีตารางมาให้นะครับเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยให้มีขนาดด้านสองหน่วยโดยผ่านจุด A ผ่านจุด A นะครับผ่านจุด A เพราะฉะนั้น A อยู่ตรงนี้ นักเรียนจะวาดยังไงสองหน่วยผ่าน A หนึ่ง สองผ่าน A ไหมครับผ่าน A แล้ว หนึ่ง สอง สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ผ่าน A ไหมครับครูผ่าน A นะครับ อ่า ต่อมาครับนักเรียนไปดูในหน้าที่เจ็ดนะครับดูหน้าที่เจ็ด นะ นักเรียนไปดูกันในหน้าที่เจ็ดได้เลยนะครับ หน้าที่เจ็ดนะครับข้อที่หกเขาบอกว่าให้วาดรูปตามคำสั่งต่อไปนี้คือ หนึ่งนะครับวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านขนาดสองหน่วยโดยให้จุด A นะครับเป็นจุดกึ่งกลางของด้านบนของรูปสี่เหลี่ยม นะครับจุด A เป็นจุดกึ่งกลางนะครับของด้านบนของรูปสี่เหลี่ยม วาดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานสี่หน่วย และสูงสองหน่วย โดยมีฐานติดกับด้านบนของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และ จุดยอดของสามเหลี่ยมอยู่ด้านบนตรงกับจุด A เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องกำหนดอะไรครับกำหนดจุดออกมาก่อน อ่า เดี๋ยวครูวาดสี่เหลี่ยมให้ดูก่อนนะครับหนึ่งอัน เขาบอกว่าให้ด้านบนนะครับ ด้านบน นะ วาดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาดสองหน่วยโดยผ่านจุด A เป็นกึ่งกลางแปลว่า A ต้องอยู่ตรงกลาง ปึ๊บโทษนะครับ A อยู่ด้านบน A อยู่ด้านบน นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส A อยู่ด้านบน นะครับ อ่าได้แล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งอันนะครับโดย A อยู่ตรงกลางเราตัดผ่านจุดกึ่งกลางเงื่อนไขแรกเสร็จแล้วต่อมาครับวาดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีฐานสี่หน่วย ฐานสี่หน่วยนักเรียนคิดนับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม
สี่ ครบไหมครับหนึ่งสองสามสี่สี่หน่วยไหม และสูงสองหน่วยแปลว่าความสูงต้องไม่เกินนี้โดยที่จุด A อยู่กึ่งกลาง ของจุดจุดจุดย่อสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้น สองหน่วยจุดย่อต้องไม่เกินตรงนี้ครับ นะ นักเรียนได้รูปอะไร นะครับถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะครับครูขอค้างไว้เท่านี้ นะครับให้ที่เหลือให้เรียนไปทำเอาเอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนถ่ายรูปนะครับว่าได้รูปอะไรกันแล้วส่งกลับมาให้คุณครูนะครับดูด้วยนะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำได้นะครับและคงจะสนุกกับสิ่งที่ครูให้ทำในบทเรียนหนังสือในช่วงนี้นะครับ วันนี้ครูขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
Pannawit แหล่งสถิตเหล่าวิชา มุ่งพัฒนาปัญญาเยาวชน